กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะฮะกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะฮะตอนนี้เราอยู่กันกับครอบครัวตันติวัสดาการนะครับผมและสถานที่ที่เราอยู่กันตอนนี้นะฮะคือห้องพิพิธภัณฑ์ตึกยาวโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยถามคุณพ่อนิดนึงครับว่ามีหลักไหมฮะในการที่จะจัดแนวคิดในการจัดการทิศทางการศึกษาของน้องมีหลักอะไรยังไงบ้างครับ
วิธีการของเราเนี่ยอยากจะให้เราเปรียบเทียบกับเหมือนกับเรากำลังที่จะใช้เรือในการที่จะเดินทางให้ไปสู่จุดหมายปลายทางนะฮะหน้าที่ของผมเนี่ยก็คือต้องเตรียมเสบียง
ครับ อืม
นะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเตรียม ทำตัวเป็นผู้คัดหางเสือ
ครับ
นะฮะส่วนคุณแม่เนี่ยเขาก็จะเป็นฝ่ายพลาธิการจัดเสบียงนะฮะให้กำลังใจ
อืม ครับ
แล้วก็คอยกระตุ้นเขาให้เขาเป็นคน พายเรือนะฮะทางโรงเรียนเองครูบาอาจารย์ก็เหมือนกับเป็นเป็นโค้ชที่จะมาช่วยสอนไอ้วิธีการที่จะจะพายให้มีความเร็วให้มีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ อืม
นะฮะนั้นสังเกตว่าสิ่งที่เราเราเราเน้นก็คือว่าทีมเวิร์ก
ครับ
นะฮะก็คือว่าทุกส่วนเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันตัวของแนทเองก็คือคนที่จะต้องพายนะฮะงั้นหน้าที่ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาทำเต็มที่แล้วก็พายไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องเร็วมากมายจนเหนื่อยจนเกินไปแต่ถ้าเขาขยัน
ครับ
นะฮะเขาทำอยู่อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ลดละในที่สุดก็ต้องถึงปลายทาง
ครับ อืม
นะนั่นก็เป็นเป็นแนวทางของเราก็คือ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นทีมเวิร์กครับ
เรียกได้ว่าปล่อยให้น้องได้ทำไปด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งน้อง
ใช่ฮะ
นะฮะยังอยู่เคียงข้างกันไปด้วย
เคียงข้างเขาทำหน้าที่ในส่วนของเรา
ครับผม ถามน้องแนทเลยว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะอยู่ดีวันดีคืนดีก็ลุกขึ้นมาอยากสอบทุนเล่าเรียนหลวงเนี่ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจของน้อง
ครับก็ตอนผมเข้าเรียนม หนึ่งที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ
ครับผม อืม
ก็คือนักเรียนทุกคนก็จะได้เข้ามาในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีห้องห้องหนึ่งนะครับเรียกว่าห้องจาริกานุสรณ์
ครับผม
ซึ่งเป็นห้องที่จะเก็บรวบรวมรายชื่อของพี่ศิษย์เก่าที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนได้
ครับ
รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็จะมีป้ายป้ายหนึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็นป้ายนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงแล้วก็วันนั้นที่ผมเข้ามาผมก็เห็นป้ายนี้แล้วก็ลึกๆอยู่ในใจก็คือผมก็
อืม ครับผม อยากมีชื่ออยู่นั้นไหม
อยากอยากจะมีชื่ออยู่ในป้ายนั้นบ้างครับแล้วก็เอ่อก็วันนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมในการที่จะเอ่อตั้งใจเรียนแล้วก็
อยากเนาะ ครับ
เตรียมตัวเพื่อสอบทุนเล่าเรียนหลวงครับ
ครับผมได้ข่าวว่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของคนที่มีความสามารถเยอะแยะเลยมีนายกถึงกี่ท่านนะฮะ
มีแปดท่านครับครับ
แปดท่าน วันหนึ่งอยากเป็นนายกไหม อยากไหม
<laughs> ก็ ก็แต่แต่ละคนก็จะมีความสามารถในแต่ละด้านนะครับผมคิดว่าจะไปเรียนฟิสิกส์แล้วก็
ฮะ ครับผม
ใน ปริญญาโทเอกอาจจะต่อด้านฟิสิกส์ดาราศาสตร์นะครับ
อืม
ซึ่งผมคิดว่าการเรียนในสาขานี้จะทำให้ผมสามารถกลับมาช่วยในการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยได้ครับเพื่อที่ว่าเมื่อผมจบมาแล้วก็จะสามารถนำความรู้กลับมา
อืม
กลับมาเป็นอาจารย์ในการให้ความรู้กับผู้อื่น แล้วก็ทำวิจัย
ครับ
แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาในด้านนี้ต่อไป ตอนที่ผมมาเรียนในสุกุหลาบวิทยาลัยแรกๆก็จะมีห้องกุหลาบเพชรนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นห้องที่ครูอาจารย์และก็พี่ๆศิษย์เก่าพี่รุ่นพี่ปัจจุบันก็จะมาติวนักเรียนที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกครับซึ่ง
อืม
ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนในนั้นด้วย
ครับผม
แล้วก็การการเรียนในนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าเมื่อผมมาเป็นพี่เอง ผมก็อยากจะมาสอนรุ่นน้องให้รุ่นน้องได้ได้รับสิ่งดีๆที่ที่เหมือนกับผมที่ผมได้รับครับ
ถ่ายทอดต่อ
แล้วก็จากประสบการณ์นั้นก็ทำให้ผมค้นพบตัวเองเช่นกันว่าผมก็เป็นคนที่ชอบสอนนะครับดังนั้นผมก็เลยอยากที่จะมาเป็นอาจารย์ด้วยครับ
อืม ครับผมทีนี้ถามถึงขั้นตอนการสอบทุนเล่าเล่าเรียนหลวงนิดนึง
ครับ
อ่ามีมีการแข่งขันอะไรต่ออะไรเยอะไหมฮะ
ทุนเล่าเรียนหลวงก็จะเอ่อเปิดรับสมัครให้นักนักเรียนก็สามารถก็นักเรียนจากทั่วประเทศก็จะมาสอบอะครับ
ครับผม อืม ครับผม
แล้วก็จะคัดไว้สิบแปดคนครับ
สิบแปดคนอันนี้คือได้หรือยังฮะสิบแปดคน
อันนี้คือ อันนี้คือผ่านข้อเขียนสิบแปดคน หลังจากนั้นก็จะไปสอบสัมภาษณ์ครับเพื่อเพื่อคัดทุนเล่าเรียนหลวงให้ได้แค่เก้าคนครับ
ครับ ครับผม เก้าคน ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ตัดออกครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
มีเพื่อนมีเพื่อนติดมาด้วยกันบ้างไหมฮะ หรือว่าเรามาคนเดียวเลย
ที่ที่โรงเรียนที่ติดรอบแรกก็ก็มีผมคนเดียวนี่แหละครับครับ
โอ้โหเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่และของโรงเรียนด้วย
ครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่างๆในการให้ประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้เนี่ย ได้ข่าวว่าเขาบอกว่าต้องอ่านหนังสือเยอะมากใช่ไหมฮะ เราอ่านหนังสือเยอะแค่ไหน
หนังสือก็ต้องอ่านเยอะพอสมควรนะครับก็ต้องต้องมีทั้งการอ่านหนังสือแล้วก็การการทำโจทย์อย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือเอ่อผมคิดว่าเราต้องรู้จักการแบ่งเวลาเนี่ยคือการการเรียนก็เรียนเต็มที่พักพักเต็มที่การการทำแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขควบคู่ไปด้วยได้ครับ
ครับ ครับผม อืม พูดถึงถ้าเกิดสมมุติว่าเปรียบชีวิตน้องเนี่ยเหมือนกับการวิ่งอย่างเงี้ย การแข่งขันเป็นนักวิ่งมาราธอนคนหนึ่งอย่างนี้เนี่ย การที่จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณพ่อคุณแม่มีวิธีการยังไงบ้างฮะในการที่จะช่วย support น้องในด้านปัจจัยต่างๆ
เราจะไม่บังคับว่าลูกจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะก็ปรึกษากับเขาว่าเขาต้องการอะไรนะฮะแล้วเราก็เป็นฝ่ายที่พยายามที่จะเอื้อทุกอย่างให้เขานะฮะอย่างถ้าเกิดเขาสนใจดาราศาสตร์นะฮะยุคนั้นเนี่ยเราก็พาไปตะเวนดูท้องฟ้าจำลอง
ครับผม ครับ พาไปดู
นะฮะพอเริ่มจะติดเป็นตัวแทนเราก็กลัวว่าเขาจะไม่สามารถใช้กล้องได้นะเราก็ต้องไปหากล้องก่อนที่จะไปแข่งเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยก็ห่วงว่าอาจจะไม่สามารถที่จะได้ดูดาวจริงๆเพราะกรุงเทพเนี่ยมันมันไม่มีสภาพที่จะให้ดูดาวเท่าไหร่เมฆเยอะ
ฮะ อย่าว่าถึงดาวเลยฮะเมฆอ้อ
มันมันมีมีไฟตามถนนมากกว่างั้นเราก็เดินทางไปโคราช
ครับ
นะฮะก็ไปหาที่ลมๆเย็นๆมืดๆที่จะดู
เพื่อที่จะพาน้องไปดูดาว
<laughs> นั่นก็ก็คือสิ่งที่เราจะต้องต้องช่วยกันทำ
อ๋อ ครับผมวันหนึ่งเนี่ยกลับมาถึงบ้านปุ๊บทำอะไรบ้าง
นะฮะ
คือปกติเวลาหลังเลิกเรียนนะครับผมก็ก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ห้องกุหลาบเพชรนะครับ
ครับ อือฮึ
พอกลับถึงบ้านก็ บางทีอาจจะสองสองสามทุ่มอะครับ
ครับผม
คือเวลาเวลาส่วนนี้ผมก็ต้องใช้ในการทำการบ้านไปด้วยครับแต่ว่าในในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็จะได้มีเวลาในการพักผ่อนด้วยแล้วก็ทำในในสิ่งที่ผมสนใจเองด้วยการที่เราทำมันอย่างสม่ำเสมอจะทำช่วยให้
อือฮึ ครับ
เอ่อความความรู้ที่เราได้รับอะครับมันมันอยู่กับตัวเราอะครับคือการหมั่นทวนแล้วก็เอ่อหมั่นที่จะหาความรู้เพิ่มเติมจากจาก
อือฮึ
เอ่อแหล่งอื่นๆด้วยอะครับก็จะช่วยเพิ่มให้เรามีทักษะมากขึ้นมี มีไหวพริบมากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้น
เอาละครับผมนะฮะเราก็ฟังเทคนิคนะครับผมแล้วก็เคล็ดลับนะฮะในการเป็นเด็กเก่งที่ประสบความสำเร็จจากน้องแนทและคุณพ่อคุณแม่ไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าช่วงหน้านะฮะผมเราจะมีความพิเศษนะฮะด้วยการที่มีแขกรับเชิญเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งใบให้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้แหละแต่ว่าจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับตอนนี้พักสักครู่ครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
ช่วงเรียนรู้นอกห้องเรียนกับสวนสยาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพิมมี่ค่ะ วันนี้คุณป้าพามาเที่ยวที่ไหนอะคะ
จะต้องเป็นที่ที่ทั้งสนุกและได้เรียนรู้ค่ะ หนูรู้จักรถไฟเหาะหรือ roller coaster Vortex ใช่ไหมคะ
รู้จักค่ะ
ค่ะ รถไฟเหาะนะคะ จะมีมากมายหลายประเภทเลยค่ะ มีทั้งตีลังกา เกลียวสว่าน ตีลังกาถอยหลังแล้วก็ไม่ตีลังกาด้วย มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะลูก
เป็นถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ไงอะคะ
มันเป็นเรื่องของพลังงานศักย์พลังงานจลน์ค่ะ มันเป็นพลังงานศักย์พลังงานจลน์ที่จะเปลี่ยนกลับไปกลับมาระหว่างที่รถวิ่งนะคะ ศักย์ก็คือพลังงานที่สะสมและไม่ปล่อยออกมา พลังงานจลน์ก็เกิดจากการเคลื่อนที่นะคะ
สนุกดีแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกับพิมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตอนนี้เรายังอยู่กันกับครอบครัวตันติวัสดาการนะฮะและแน่นอนสถานที่แห่งนี้นะฮะก็ยังคงเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ตึกยาวโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับและแน่นอนอย่างที่เราบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษเพิ่มเข้ามาอีกคนนึงนะฮะเขาไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเป็นน้องเล็กของบ้านตันติวัสดาการนะฮะน้องนันทนิกตันติวัสดาการหรือน้องนิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะได้ข่าวว่าน้องนิกเนี่ยดีกรีไม่แพ้พี่ชาย ได้ข่าวว่ามีการล่ารางวัลอะไรมาเพียบโม้ได้เต็มที่เลยลูกอ่ะ
ครับครับ
อ่ะ
ก็รางวัลที่ผมได้มาก็ตอนป หนึ่ง ผมได้เอ่อรางวัลชนะเลิศ Prince of Hyde Park
ครับ
เอ่อตอนป หก ก็ได้เอ่อเหรียญเงินสำหรับเอ่อของสสวทในสาขาวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็ได้เหรียญได้เหรียญทองของเอ่อการประกวด
อืม ครับผม
Multi Skill
อือหือ
แล้วก็ล่าสุดที่ผมได้มาก็คือเป็นรางวัลชนะเลิศของการประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ
ครับ
ในระดับประเทศครับ
ก็คือพูดอังกฤษคล่องเลยใช่ไหมลูก
ก็ครับ
ก็ต้องคล่องสินะเพราะพูดกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดนะฮะชอบวิชาไหนเป็นพิเศษมั้ง
ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นวิชาที่ว่าด้วยหลักเหตุและผล
วิทยาศาสตร์ ครับ
มันเป็นแบบว่ามันสามารถเป็นเรื่องที่เราสามารถเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ
อืม ฉลาดมากเพราะพี่เขาไม่เข้าใจเลยวิทยาศาสตร์นะแต่ว่าอันนี้ถือได้ว่าโตกันมาแบบครอบครัวนักคิดนะฮะได้ข่าวมานะฮะว่าครอบครัวนี้เขาจะมีการฉลองกันอยู่บ่อยๆไม่ทราบว่าเป็นการฉลองอะไรยังไงครับ
การฉลองของครอบครัวของเราก็คือเวลาลูกไปจะไปสอบหรือว่าจะไปทำอะไรมาก็ตามนะคะเราเราก็จะฉลองวันที่ลูกไปสอบเสร็จคือฉลองในความเหน็ดเหนื่อยที่ลูกคุณทำงานเหนื่อยมาเราก็จะไปฉลองกันค่ะ
อ่า ข่าวว่านอกจากฉลองแล้วนะฮะครอบครัวนี้เนี่ยยังมี Movie Night
คือเรามองว่าครอบครัวเนี่ยควรจะต้องมีเวลาคุณภาพด้วยกันนะฮะแต่ทุกคนก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลางั้นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยอาจจะเป็นวันศุกร์คืนวันศุกร์หรือคืนวันเสาร์ซึ่งเราพอมีเวลาเนี่ยเราก็จะไปหาหนังมาดูด้วยกัน
ครับ ครับ อืม
นะฮะก็ทุกคนก็มาอยู่รวมกันอยู่ที่ห้องอาจจะเป็นห้องนอนที่มีทีวีเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้ววันนั้นก็จะเป็นวันพิเศษที่คุณแม่เขาจะอนุญาตให้ทานทานอะไรได้นะฮะคุณแม่ก็จะทำป๊อปคอร์น
อ่า คือปกติห้ามทานเหรอฮะตอนดึกๆอย่างเงี้ย
ปกติห้ามทานในในห้องนอน
ในห้องนอนอืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะเดี๋ยวมดขึ้นแต่
เหมือนแม่กรีนเลยแม่กินก็ไม่ให้
แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษเมื่อเราไปดูหนังนะฮะแต่ว่าเราดูในในครอบครัวนะฮะแล้วเราก็ดูร่วมกันช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราได้อะไรจาก
อ่า ในครอบครัว อือฮึ
หนังต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งซึ่งก็ทำให้เรามีความใกล้ชิดสนิทสนมขึ้นจุดสำคัญมันไม่ใช่อยู่ที่สถานที่
ครับ
มันอยู่ที่ว่าใครที่เราไปดูด้วยต่างหาก
อื
ใช่ไหมฮะงั้นครอบครัวนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดงั้นการที่ได้ดูกับครอบครัวนะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะแล้วมันก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราสบายอยู่แล้ว
ม ครับผม ครับผม อืม
นะฮะอยากจะทำตัวยังไงก็ได้ไม่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรมากมาย
เราสามารถระหว่างดูก็วิพากษ์วิจารณ์คุยกันไปได้ด้วย
นะฮะ ใช่ใช่ได้อย่างอิสระ
สำหรับกิจกรรมของครอบครัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจหลายอย่างด้วยกันอย่างตะกี้ที่คุยกันไปนะฮะก็คือเรื่องของในทุกๆคืนวันศุกร์หรือวันเสาร์อาจจะมี Movie Night ขึ้นมาถามน้องแนทดีกว่านะฮะว่ามีภาพยนตร์โปรดในดวงใจไหมแล้วก็หรือว่าบางทีเราได้เรียนรู้อะไรจากภาพยนตร์เหล่านั้นบ้าง
ครับคือผมก็คิดว่าภาพยนตร์ทุกเรื่องอะครับเออมันมันสามารถสอนเราให้ข้อคิดกับเราได้อะครับ
ฮะ
อย่างเช่นเอ่อตอนผมอยู่มต้นนะครับผมก็ได้ไปดูเรื่อง Batman Begins นะครับ
อ่าแบทแมนบิกิน
ครับซึ่งจะมีตอนหนึ่งที่พระเอกตอนเด็กๆอะครับเขาเขาตกลงไปในในหลุมอะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พ่อเขาก็มาช่วยขึ้นมาครับแล้วตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าจะแบบเสียใจมากแล้วพ่อเขาก็ถามว่าทำไมเราถึงล้มครับ แล้วพ่อเขาก็บอกว่าที่เราล้มเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ในการที่จะลุกขึ้นมาครับ
อืม
ซึ่งมันก็เอาเอาได้นำมาใช้กับตัวผมด้วยครับ
อืม
เวลาผมผิดหวังหรือว่าบางทีไปแข่งขันก็ก็อาจจะไม่ได้ดังที่ควร
ครับ
ก็
ไม่ได้ดั่งใจเรา
ก็ก็จะขับก็จะเป็นว่าเป็นอุทาหรณ์ว่าเราก็ เราคนเราสามารถล้มได้แต่ว่าเราต้อง เรียนรู้ที่จะลุกขึ้นมาให้ไวแล้วก็ให้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเราเองได้แล้วก็รีบเดินไปข้างหน้าต่อไป
อืม ถึงตอนนี้นะคิดว่าอิ่มตัวหรือยังกับการแข่งขัน
การแข่งขันเวเวลาเราไปเรียนหรืออะไรมันก็มันก็อาจอาจจะมีบ้างอะครับเราก็คงอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าสิ่งสิ่งที่
ครับ อืม